<laughs> วันนี้มาดามติ้งไปลืมทำคลิปให้ดูตรงตลาดข้างทางนะคะ ก็ได้อาหารป่ามาเยอะแยะเลย ดูค่ะป้าเพนโชว์ มีไข่มดแดง เห็นไหม ซูมซูมไข่มดแดง กองละ50ค่ะ 50 บาท อันนี้อะไรนะ เขียดขาคำ
เขียดน้อย เขียดน้อย
เขียดน้อย เอามาเฮ็ดหยังกิน
มาอ่อม
อ๋อ อ่อม เออ อันนี้ไข่มดแดงซื้อมาอีกรอบหนึ่งค่ะ กินมื้อที่ผ่านมานะบ่แซ่บปานใด แม่บ้านเฮ็ดบ่แซ่บ อันนี้สิให้พี่สาวคนสวย
โอ้ยพี่สาวก็สิเฮ็ดแซ่บอยู่บ่
คือคนนี้ พี่สาวจะทำให้กินค่ะ แซ่บๆเลย อันนี้ก็คือตัวเบ้า ตัวเบ้าเคยกินไหมคะคุณผู้ชม ใครเคยกินบ้าง
ขี้วัว
ตัวเท่าไหร่ ลูกเท่าไหร่
100
หมดนี้ 100 หมดนี้ 100 บาท ตกตัวกี่บาท ก้อนละกี่บาท
ก้อนละ 5 บาทนี่ละ
ก้อนละ 5 บาทว่าซั่น ตัวเบ้า เคยกินอยู่บ่คะ อันนี้ตัวเบ้าผ่านไป อันนี้คือหมากขามป้อม เอาบ่แม่น หมากขามแป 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 แล้วอะไรอีก อันนี้หมากขามแป นี่ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาแห้ง มาแกงใส่ดอกแค เอาออกจากถุงโชว์
บ่ได้แกงดอก ใส่ดอกแค มื้อนี้สิแกงใส่ผักหวาน
เอาจะแกงใส่ผักหวานวันนี้ แกงใส่ผักหวานแล้วก็แกงใส่ไข่มดแดง
ใส่ดอก
ดอกแคมันก็แก่
เนี่ย ปลาแห้งเท่าไหร่ อันหนึ่งนี่
อันนี้
มัดเท่าใด
100
มัดละ 100
80 บาท
เบิดนี่ 80 บาท บ่ฮู้มัดเท่าใด อันนี้ก็ไข่มดแดงค่ะ อันนี้
แว่น
เดี๋ยว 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 เอาอันนี้ก่อนโชว์ มะขามหวาน เท่าไหร่ กิโลละ 120 กิโลหนึ่ง 120 ค่ะ อันนี้ลำไย โอ้ย ของแซ่บอีกอันหนึ่งค่ะ
40
อยู่แคนาดาแพงแพงเด้อค่ะ ตกมาถึงเมืองไทยได้กินถุงละ 40 บาทค่ะ ถูกมาก อะไรอีก มีอะไรอีก มีแจ่วบอง เห็นเด้ แจ่วบองเราอยู่ไหน
เรียกแจ่วบอง
เนาะ ซื้อมาเยอะอยู่ เป็นถุงใหญ่ เอ๊ะ นี่ไง อันนี้เป็นแจ่วปลาแดก
อันนี้ผักหวาน อันนี้
ผักหวานอีกคนนะ
อันนี้เห็ด
บด บด ขายป้าเพนด้วย ให้ป้าเพนโฆษณา
เห็ดบดอันนี้
เห็ดบด มาแกงใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง อ๋อ เท่าไหร่ เท่าใดนี่ ถุงหนึ่ง
ห้าอัน 100
ห้าห่อ 100 ว่าซั่น อันนี้
เห็ดบด
แจ่วบอง แจ่วปลาแดกค่ะ สิเอากลับเมืองไทย ตัวนี้เป็นปลาแดกใส่แมงดาบ่ แจ่วแมงดา ซื้อมากลับเมืองไทย ซื้อมากลับเมืองไทย ซื้อกลับแคนาดาค่ะ อย่างละห้ากระปุก กลัวแคนาดาอย่างมากเลย Made in Italy นะคะ ของแท้ ซื้อที่แคนาดาแพงมากนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพและภาษีที่โน่นแพง อันนี้ของมาดามติ้งค่ะ ของคุณสามีค่ะ สวย สวยงาม อันนี้เทา โอ้ เกือบลืมนี่ ลาบเทา ลาบเทา อาหารคลอโรฟิลล์มาได้ อาหารเย็น คลอโรฟิลล์ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อันนี้คือเบ้า ห่อเท่าใดก็ผักหวาน
ห้าห่อ ห้าห่อก็ผักเห็ดสด 100
อ๋อ ผักหวานกับเห็ด ห้าห่อ 100